United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ลุ้นสนุกสุดมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเรา ที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เบนเจคอบส์ได้รายงานว่ายังไม่มีฝ่ายไหนได้รับการแจ้งว่าใครเป็นผู้ชนะในการซื้อแมนยู และจะไม่มีการประกาศเรื่องนี้ต่อสาธารณชนใน สองสาม วันนี้ ก่อนหน้านี้ทางเฟฮาดาเลมาดีบรรณาธิการบริหารของอาวาตัน สื่อในกาตาร์ที่ได้รายงานข่าวว่าเกลเซอร์ตอบรับข้อเสนอจากกลุ่มทุนของกาตาร์ของชีจาซิมบินฮามัดอัลธานีในการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ล่าสุดเลมันดี้ได้ออกมาทวิตเตอร์ว่าอาวาตันไม่ได้เป็นสื่อกลางที่พ่อของชีจาซิมบินฮามัดอัลธานีเป็นเจ้าของ ส่วนรายงานเรื่องความสำเร็จในการเทคโอเวอร์เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูล และข่าวสารที่สื่อทั่วโลกรายงานในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ส่วนทางไฟซาอิสลาม บรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจของ บี บี ซี ได้วิเคราะห์ว่า เชื่อว่าในตอนนี้เรื่องการเทคโอเวอร์จบลงแล้ว และมันเป็นไปในทิศทางของกาตาร์อีกด้วย อิลมัตเทียโนได้รายงานว่าคิมมินแจแนวรับทีมชาติเกาหลีใต้วัย ยี่สิบหก ปี กำลังจะย้ายออกจากนาโปลีไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะเข้าสู่ช่วงฉีกสัญญาได้ในราคาเพียง สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ โดยจะรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าถึงแม้ว่าทีมจากซาอุดีอาระเบียรู้ดีว่าดาบิด เดเคอาตกลงต่อสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว แต่เมื่อยังไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น และแมนยูเองก็ยังหานายทวารคนใหม่มาเสริมทีม ทำให้ทีมจากซาอุดีอาระเบียยังคงมีความหวังลึกๆว่าจะได้เดเคอาไปเฝ้าเสาให้ได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานเพิ่มเติมไว้ด้วยว่า คีลิยัน เอ็มบัปเป้ได้แจ้งกับทางปารีสแซงต์แชร์แมนแล้วว่าเขาจะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาหนึ่งปีกับสโมสรอีกต่อไป ทำให้สัญญาปัจจุบันของเอ็มบัปเป้เข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายแล้ว หมายความว่าเขาจะสามารถตกลงย้ายทีมล่วงหน้าได้ฟรีในอีก หก เดือนข้างหน้า ปารีสแซงต์แชร์แมนมีสองทางเลือกในตอนนี้ คือการจับต่อสัญญาใหม่ให้ได้ หรือขายออกไปในตลาดรอบนี้ ขณะที่เทอร์รี่ ฟิลเวอร์ส นักข่าวสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกีฟมีสปอร์ตได้รายงานว่าถ้ากาตาร์ครอบครองแมนยูได้จริง เอ็มบัปเป้จะย้ายมาอยู่แมนยู ส่วนทางชูเรียโดรองของ อี เอส พี เอ็น ได้รายงานว่า ปารีสแซงต์แชร์แมนตั้งค่าตัวไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร และมีหลายทีมต้องการตัวทั้งเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซี แต่ในที่สุดที่มีความสุดเดือดเลยก็คือ สื่อเอลปาอิส สื่อในสเปนได้รายงานว่า นาเซอร์ อัลเคไลฟี ประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมนต้องการขายคิริยัน เอ็มบัปเป้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในกรณีที่ชีคจาซิมบินฮามัดอัลธานีเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ แนวทางนี้ได้มีการเตรียมตัวกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วด้วย และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ